ที่โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีนายแพทย์ไพโรจน์สุรัตนวนิชรองอธิบดีกรมการแพทย์เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านโรคมะเร็งเต้านมร่วมกับเครือข่ายปีงบประมาณ 2566 โดยจัดขึ้น 2 วันนะครับ 20-21 มิถุนายนนี้ โดยมีคณะผู้บริหารแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ารับการอบรม เรืออากาศเอกสมชายธนสิทธิชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีกรมการแพทย์ กล่าวว่ามะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดในผู้หญิงไทยจากข้อมูลปี 2563 พบว่าผู้หญิงไทยป่วยด้วยโรคมะเร็งเต้านมรายใหม่ราวประมาณ 18,000 คนต่อปี หรือคิดเป็น 49 คนต่อวัน และมีผู้เสียชีวิตจากมะเร็งเต้านมราว 4,800 คน หรือคิดเป็น 13 คนต่อวัน และคาดการณ์ว่าในปีพุทธศักราช 2566 จะพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมรายใหม่ ราวกว่า 22,000 คนต่อปี โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีได้เล็งเห็นความสำคัญจากสถานการณ์ของโรคนี้จึงได้จัดการอบรมครั้งนี้ขึ้น เพื่อพัฒนาโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีให้เป็นศูนย์กลางการรักษาโรคมะเร็งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีเทคโนโลยีการรักษาโรคมะเร็งที่ทันสมัย ให้ประชาชนได้รับบริการทางการแพทย์ที่มีคุณภาพ และมีความเสมอภาค รวมไปถึงการถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีทางการแพทย์ตลอดจนเสริมสร้างความร่วมมือทางวิชาการในทุกภาคส่วน และสนับสนุนวิชาการโรคมะเร็งให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ โดยมุ่งหวังสู่การพัฒนางานบริการผู้ป่วยให้ทันสมัยยิ่งขึ้นนำมาสู่การพัฒนาทางการแพทย์ของประเทศสู่มาตรฐานสากล
ก็กลุ่มโรคที่ทำให้เขาเรียกว่า top three ที่ทำให้พี่น้องประชาชนเสียชีวิตเนี่ย3กลุ่มโรคนะครับโรคมะเร็ง กลุ่มโรคมะเร็งโรคหนึ่งนะครับกลุ่มโรคเขาเรียกว่า NCD เบาหวานความดันซึ่งทำให้หลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม อุบัติเหตุนะครับทั้ง3กลุ่มโรคเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าการเทคโนโลยีต่างๆอะไรมันดีขึ้นเราก็เข้าถึงได้เร็วขึ้นก็จริงแต่ว่าหัวใจสำคัญเนี่ยคือต้องเจอโรคให้เร็ว ทั้งสาม แม้กระทั่งอุบัติเหตุเนี่ยก็ต้องส่งมาโรงพยาบาลให้เร็วแต่ว่ามะเร็งเนี่ยหัวใจคือต้องเจอโรคให้เร็วนั้นกระทรวงสาธารณสุขเน้นย้ำมาตลอดเวลาว่าไม่ว่ามะเร็งเต้านมมะเร็งปอดมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งปากมดลูก